สวัสดีครับชาวราศีตุลครับคลิปนี้ The White Tarot จะมาให้คำทำนายประจำเดือนมกราคมประจำพ.ศ. 2564 นะครับหรือมกราคมปีหน้านะครับปีใหม่นี้นะฮะดวงของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีเรื่องใดเปลี่ยนแปลงบ้างและเรื่องใดที่คุณจะต้องระวังหรือต้องเตรียมตัวโชคลาภทางด้านการเงินการงานและความรักจะเป็นยังไงบ้างมาถ้าพร้อมแล้วนะครับมาทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการจะชมคลิปทำนายดวงประจำปี 2564 นะครับสามารถรับชมได้แล้วนะฮะ ของเราได้ทำลิงก์ไปที่ playlist ดูดวงประจำปี 2564 ไว้ที่ใต้คลิปนี้เราสามารถรับชมได้เลยและคลิปดูดวงประจำเดือนธันวาคม 63 ก็มีลิงก์แปะไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะฮะสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ เอาละครับชาวราศีตุลนะฮะเริ่มต้นขึ้นมานะครับ ด้วยไพ่10ไม้เท้านะครับ The Wheel of Fortune นะครับ9ดาบนะครับ และก็มีไพ่10ถ้วย ต่อไปเป็นไพ่9ไม้เท้าไพ่8เหรียญ อัศวินไม้เท้าอัศวินดาบนะครับและ2ใบสุดท้าย อัศวินถ้วยและไพ่3ถ้วยนะครับมีไพ่อัศวินขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย3ใบเลยทีเดียวน่าจะมีเรื่องของการได้พบปะผู้คนหรือมีเพื่อนต่างเพศต่างวัยเข้ามาทำความรู้จักในเดือนมกราคมนี้หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน partner ลูกค้าคนที่เข้ามาร่วมทุนด้วยก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะฮะในช่วงที่เป็นอยู่ณขณะนี้และในช่วงที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยและค่อนข้างล้านะครับมันเป็นธรรมดาเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีละ <coughs> ขออภัยฮะเป็นธรรมดาเพราะมันเป็นช่วงปลายปีแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่คุณต้องแบกรับสิ่งต่างๆที่คุณต้องทำมาในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะตลอดทั้งปีมันค่อนข้างหนักและมันค่อนข้างเหนื่อยดังนั้นเนี่ยไพ่ที่โผล่ขึ้นมาในตำแหน่งไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่10ไม้เท้าตรงนี้มาแสดงถึงความเหนื่อยล้าถึงความต้องแบกรับหน้าที่ต่างๆนานาหลายๆอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะก็ยังมีไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาตรงนี้ในตำแหน่ง ที่เป็นเหมือนกับ มาช่วยเหลือมาช่วยเสริมดวงชะตาของคุณนะตรงนี้ในปีใหม่ในเดือนมกราคมนี้จะ ถ้าเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณโชคร้ายคุณรู้สึกว่าคุณต้องเผชิญกับเรื่องราวที่น่าอึดอัดใจหลายๆอย่างนะในปีใหม่มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นจะเข้าที่เข้าทางขึ้นโชคดีๆข่าวดีๆเรื่องราวดีๆจะหมุนเวียนเข้ามาอยู่กับคุณอีกครั้งคุณมีโอกาสที่ได้รับโชคใหม่ๆทางด้านการเงินและการงานนะครับการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะการที่ต้องพบปะผู้คนหรือการที่ได้ทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆฟรีแลนซ์หรือ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ต้องออกไปหาลูกค้านะฮะคุณมีโอกาสที่จะได้พบลูกค้าใหม่ๆมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันจะเป็นปีใหม่เป็นเดือนมกราคมที่คุณจะงานยุ่งและงานหนักขึ้นนะฮะคุณจะขยันมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะหารายได้จะมีรายรับเข้ามาเพิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะในช่วงปีเก่าเนี้ยธันวาคมเนี้ยไปจนถึงต้นมกราเนี่ยคุณยังคงมีความ วิตกกังวลยังมีความเครียดในหลาย ๆ เรื่องอยู่นะฮะมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าคุณยังมีความวิตกกังวลในอนาคตหรือในปีหน้าว่า จะมีเหตุการณ์หรือความวิตกกังวลใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะทุกอย่างจะสดใสจะราบรื่นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมีไพ่10ถ้วยขึ้นมาตรงนี้หมายถึงความสำเร็จหมายถึงการเฉลิมฉลองความรื่นเริงความยินดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะฮะในมกราคมนี้เป็นต้นไปและบรรยากาศรอบข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนแฟน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมธุรกิจนะครับหรือว่าในบริวารของคุณเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีให้การสนับสนุนที่ดีนะครับเป็นไพ่3ถ้วยมีไพ่10ถ้วยนะฮะการเฉลิมฉลองรื่นเริงจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะครับในช่วง3เดือนที่ผ่านมานะ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ มันค่อนข้างจะหนักหน่อยนะมีไพ่10ไม้เท้าและมีไพ่9ไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ค่อนข้างหนักแน่นอนว่าภาระที่คุณต้องได้รับค่อนข้างหนักแต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเสียอะไรที่มันสมควรจะต้องปล่อยวางหรือจะต้องทิ้งไว้ก็ควรจะทิ้งไว้ในปีเก่า นะตรงนี้คุณควรจะโฟกัสไปข้างหน้าแล้วควรจะ มองหาโอกาสใหม่ๆที่ดีเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าดีกว่านะครับส่วนในปีใหม่นะเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องการงานนะคุณจะเป็นปีที่การงานจะมั่นคงขึ้นจะสามารถหาเงินได้มั่นคงมากขึ้นนะฮะเป็นไพ่8เหรียญครับตรงนี้ยิ่งขยันมากยิ่งทำได้มากนะไพ่8เหรียญเป็นไพ่ของคนขยันคนที่ ทำงานโดยที่ไม่ย่อท้อไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ดีหรือธุรกิจส่วนตัวก็ดีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจขยันขันแข็งนะครับ และยังเป็นช่วงเวลาที่คุณมีinspiration มีไอเดียใหม่ๆในการดำเนินธุรกิจและการทำงานด้วยนะครับเป็นไพ่ <coughs> อัศวินไม้เท้าพร้อมที่จะเผชิญข้างหน้านะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาเล็กๆน้อยๆมีอุปสรรคเข้ามา บ้างนะครับแต่ว่าคุณจะสามารถจัดการทุกอย่างไปได้ด้วยดีต้องใช้ความอดทนความขยันเข้ามาช่วยนะครับต้องระวังเรื่องของคำพูดหรือว่าคนที่เข้ามาดีลเข้ามาติดต่อคุณนะมันจะมีบางคนที่เข้ามาแล้วเหมือนทำตัวเหมือน มาท้าทายหรือทำตัวเป็นคู่แข่งกับคุณนะฮะมีไพ่อัศวินดาบตรงนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายถ้าเป็นบริวารหรือเพื่อนร่วมงานก็ดีมันจะมีความ ขัดกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจะสามารถไปได้ด้วยกันนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นระดับหัวหน้างานนะฮะลูกน้องเนี่ยจะขยันขันแข็งให้ความสนับสนุนในการช่วยเหลือช่วยงานเป็นอย่างดีเป็นอย่างดีเยี่ยมประสานงานเป็นกันเป็นอย่างดีแม้ว่าจะมีเรื่องแบบ ขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะมีเรื่องของข่าวดีนะผมคิดว่าคนโสดนี้มีโอกาสจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆน่าจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักหรือเข้ามาทักทาย ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับมีไพ่3ถ้วยแล้วก็มีไพ่อัศวินขึ้นมาทั้ง3เนี่ยมันเกี่ยวกับ เรื่องของโอกาสได้พบคน ได้ทำความรู้จักกับใครมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะแต่ว่ามันจะมีแค่ปัญหาเรื่องของการคิดมากของการวิตกกังวลภาระเก่าๆเรื่องราวเก่าๆสิ่งที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจจากปีเก่าเนี่ยมันทำให้คุณยังไม่ค่อยสดชื่นสดใสสักเท่าไหร่แต่ปีหน้าฟ้าใหม่กันเนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นดังนั้นเนี่ยคุณควรจะมองโลกในแง่ดีแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับต่อไปเป็นเรื่องการงานนะครับมาเรียนกันในเรื่องการงานว่าชาวราศีตุลในมกราคม 2564 เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นบ้างและใครที่กำลังหางานใหม่อยู่จะมีโอกาสจะมีโชคลาภดีๆทางด้านการงานเกิดขึ้นบ้างไหมนะครับ เริ่มต้นด้วยไพ่8ไม้เท้านะครับ The Fool นะครับเป็นการเดินทางครับโดยเฉพาะการเริ่มต้นใหม่หรือการเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีไพ่สี่ไม้เท้าและไพ่ Page of Rods นะครับเป็นไพ่มหาดเล็กถือไม้เท้านะครับ แปดไม้เท้านี่ต้องบอกก่อนมันเป็นข่าวดีข่าวสารที่หรือโอกาสที่จะพุ่งเข้ามาพุ่งทะยานเข้ามาหาตัวคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวรวมถึงมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้อง motivate ตัวเองจะต้องกระตุ้นตัวเองเพื่อให้ทะยานไปข้างหน้าสำหรับคนที่ว่างงานคนที่กำลังหางานคนที่ ใดๆก็ตามที่คุณต้องการโอกาสใหม่ๆหรือเปลี่ยนงานใหม่หรืองานใดๆก็ตาม ในเดือนมกราคมเนี้ยหลังวันหยุดปีใหม่ไปเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยคุณต้องรีบคุณต้องเร่งและคุณต้อง ส่งใบสมัครคุณจะต้องพยายามเลยวิ่งเลยเพราะว่ามีทั้งไพ่แปดไม้เท้าและไพ่ The Fool The Fool เนี่ยเป็นอารมณ์ของความสดใสกระตือรือร้นและยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ด้วยและยังรวมถึงการเดินทางด้วยนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณยังว่างงานหรือคุณยัง ต้องการโอกาสใหม่ๆทางด้านธุรกิจเนี่ยคุณจะต้องออกไปหาเยอะๆนะครับต้องกระตุ้นตัวเองให้มีไฟ นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ทำธุรกิจหรือว่า มีงานประจำอยู่แล้วนะครับจะเป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ดีๆนะฮะคุณจะรู้สึกสดชื่นสดใสขึ้นเหมือนได้ refresh เหมือนได้ reset ได้ restart กดปุ่ม restart ตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะฮะมีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะฮะหน้าที่การงานจะมั่นคงขึ้นดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อนำมาซึ่งความมั่นคงในหน้าที่การงานและธุรกิจของคุณมากขึ้นด้วยนะครับแต่ไพ่มหาดเล็กถือไม้เท้าเนี่ยก็จะบอกว่าคุณจะมีไอเดียใหม่ๆมีแรงบันดาลใจมีไฟในการทำงานมากขึ้นด้วยเป็นปีที่สดใสค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เป็นปีที่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่จริงๆสำหรับชาวราศีกุมนะดูจากพลังงานไพ่ทั้งหมดที่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะมาดูในเรื่องการเงินกันบ้างชาวราศีตุลคุณจะมีโชคทางด้านการเงินไหมจะมีข่าวดีทางด้านการเงินรวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงลาภลอยต่างๆเนี่ยจะมีเข้ามาหรือเปล่าในเดือนมกราคม2564ที่ถึงนี้นะฮะ <coughs> เริ่มต้นด้วยไพ่5เหรียญครับผม The Lover ไพ่แห่งความรักนะฮะแล้วก็ไพ่6ถ้วยต่อไปเป็นไพ่ราชาถ้วยนะครับ The King of Cup สำหรับชาวราศีตุลนะคนที่ ในปีนี้ตลอดทั้งปีนะครับปี2563เนี่ยการเงินไม่ค่อยดีโดยเฉพาะในช่วงปลายปีเนี่ยไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาเป็นไพ่5เหรียญมันถึงหมายถึงความขาดแคลนหมายถึงความขัดสนหมายถึงว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเยอะต้องจ่ายออกไปกับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆหรือแม้แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายอาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆนานาเนี่ยที่ทำให้ คุณมีภาระมากมายแล้วก็สถานะการเงินไม่ค่อยดีในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะมีข่าวดีนะมีไพ่ The Lover ขึ้นมาตรงนี้มันหมายถึงว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นจะมั่นคงขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีคนรักแล้วเนี่ยเป็นครอบครัวแล้วนะคนรักจะให้การสนับสนุนจะให้การช่วยเหลือในเรื่องการเงินเป็นอย่างดีหรือให้การดูแลคุณเป็นอย่างดีมาช่วยเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดในเดือนนี้นะครับแล้วก็มีไพ่6ถ้วยหมายถึง การกลับมาของคนที่ห่างหายกันไปนานทั้งเพื่อนเก่าญาติเก่าๆอันนี้มองว่าคนที่เคยหยิบยืมเงินคุณไปเนี่ยจะนำเงินกลับมาคืนคุณมีโอกาสที่จะได้หนี้คืนได้ติดต่อลูกหนี้เก่าๆนะได้ทรัพย์สินเก่าๆหรือสิ่งที่สูญหายไปเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คืนนะครับแล้วก็มีไพ่ The King of Cup เนี่ยก็ยังคงเดิมนะมีญาติผู้ใหญ่นะสำหรับคนที่ยังเป็นคนโสดหรือคนที่ยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้มีรายได้ประจำเนี่ยครอบครัวญาติพี่น้องนะฮะจะให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินจะให้การช่วยเหลือเรื่องคุณภาพชีวิตของคุณจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องโชคลาภทางด้านการเงินเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะแต่จะเป็นในแนวที่ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นจากคนรักจากครอบครัวมากกว่านะครับ ก็ค่อยๆ <coughs> ค่อยๆดูกันไปนะฮะต้องระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะสำหรับใครที่เป็นขาเสี่ยงโชคนะครับก็ ระมัดระวังกันนิดนึงนะ ต่อไปมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีตุลเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนว่าคุณจะ ได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือไม่นะครับในเดือนมกราคมปีหน้านี้นะฮะ The Fool นะครับ คนโสดเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหลั่นล้าชาวราศีตุลโดยเฉพาะชาวราศีตุลเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนธาตุลมนะครับจะไม่ค่อยชอบผูกมัดหรือยึดติดอยู่กับอะไรอยู่กับที่นะครับถ้าเป็นคนโสดนี่ก็จะลันล้าปล่อยตัวโสดยาวๆกันไปเลยนะฮะในเดือนมกราคมปีหน้านี้นะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆไหมคือมีโอกาสนะมีไพ่ The World ขึ้นมาตรงนี้แต่ว่าชาวราศีตุลคุณยังคงไม่ ได้สนใจหรือว่าเปิดรับใครเข้ามาจริงๆจังๆช่วงนี้คุณอาจจะ ติดกับความสนุกสนานความรื่นเริงความบันเทิงใจเน้นในการ entertain ตัวเองทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขขึ้นมากกว่าอาจจะอยากอยู่กับความเป็นโสดหรือว่ารักษาความเป็นโสดตรงนี้หรือยังไม่เจอคนที่ถูกใจจริงสักทีถึงมีคนเข้ามามันก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะฮะเป็นไพ่แปดไม้เท้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เข้ามาปุบปับปุบปับแล้วก็ไปนะครับแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่ได้เจอคนไหมก็มีโอกาสที่ได้เจอคนถูกใจอยู่นะลองมองดูดีๆอาจจะเป็นคนที่ในที่ทำงานหรือคนใกล้ตัวนะครับ แต่ว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยชาวราศีตุลนี้รักที่จะยังเป็นอิสระมากกว่ารักที่จะ entertain ตัวเองมากกว่านะสำหรับคนโสดนะครับก็รอดูไปเรื่อยๆยังมีเวลาอีกเยอะนะฮะต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับมีคนคุยแล้วมีแฟนแล้วมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะพัฒนาไปได้อีกขั้นหรือไม่แล้วก็จะมีข่าวดีๆใดๆเกิดขึ้นบ้างในเดือนมกราคมปีหน้านี้นะครับ The Judgment นะครับ Temperance Wheel of Fortune เป็นไพ่ใหญ่ขึ้นมาทั้ง3ใบแล้วก็มีไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่9ดาบนะครับ <coughs> สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วมีคนคุยกันแล้วนะคนที่มีปัญหาคนที่ห่างเหินคนที่ความสัมพันธ์เนี่ยรุ่มๆดอนๆนะจะมีการ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับคือจะมีความประนีประนอมมากขึ้นจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นจะมีการกลับมาง้อมาขอคืนดีกันหรือปรับความเข้าใจกันปรับความสัมพันธ์กันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะแต่มันก็ยังคงมีความเครียดมีความวิตกกังวลอยู่ในความรักนะฮะมันเป็นไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่เก้าดาบที่บอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังคงมีความหวาดระแวงมีความกังวลคือยังมีเรื่องที่ยังขุ่นข้องหมองใจกันอยู่แต่โดยรวมแล้วถือว่าดีนะอันนี้จะไม่ส่งผลมากว่าเป็นไพ่ minor นะครับไพ่ major นี่เป็นไพ่ที่ดีทั้ง3ใบนะThe Temperance เนี่ยเรื่องการทะเลาะวิวาทจะลดน้อยลงความรักจะกลับมา <coughs> สมบูรณ์จะกลับมามีความสุขเข้าอกเข้าใจกันอีกครั้งนะครับแล้วก็มีไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยนะครับจากที่ไม่ดีก็จะกลับมาเป็นดีขึ้นนะฮะก็ขอทำนายว่าสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะความรักก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะความรักก็ จะยังคงมั่นคงและสดใสนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นความรักสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วแล้วก็เป็นเรื่องในครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยว่าจะมีโชคลาภจะมีข่าวดีจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์ของคุณนะฮะ ถือว่าดวงกำลังมานะชาวราศีตุลในเรื่องการงานและเรื่องการเงินนะครับในเรื่องความรักนี่ก็ต้องดูไปเป็น เคสๆนะครับ ชาวราศีตุลก็ คนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะฮะตรงนี้จะคล้ายๆกับคนที่มีแฟนมีคน ไม่โสดคือมีคนที่มีความสัมพันธ์แล้วก็คือเริ่มต้นด้วยไพ่สามดาบไพ่ห้าไม้เท้านะครับหมายถึงความขัดข้องหมองใจการทะเลาะวิวาทการไม่เข้าใจกันการผิดใจกันนะครับมีปัญหาในความสัมพันธ์แต่ว่าต้นร้ายปลายดีปลายเนี่ยเป็นไพ่หกคทาแต่ได้รับการแก้ไขปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขจะกลับมารักใคร่กันอีกครั้งนะครับรวมถึงอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรมีทายาทด้วยสำหรับใครที่รอการมีบุตรด้วยนะใครที่รอการมีบุตรและไม่ได้มีบุตรมานานเนี่ยไพ่สามดาบไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเกิดปัญหาเกิด เรื่องติดขัดหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะมีบุตรหรือมีทายาทเนี่ยในเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยจะมีข่าวดีนะครับและในสถานะความสัมพันธ์ในเรื่องของครอบครัวด้วยก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเรื่องทะเลาะกันจะน้อยลงนะครับจะ ถ้ามีข่าวดีมีบุตรมีเข้ามาตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่เข้ามาประสานความสัมพันธ์ประสานรอยร้าวมารักษาแผลนะครับตรงนี้จะทำให้ครอบครัวดีขึ้นมั่นคงขึ้นอบอุ่นขึ้นนะครับในเรื่องของ บริวารในครอบครัวก็จะรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้นนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะชาวราศีตุลนะโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาในเรื่องความเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ใดๆก็ตามนะซึ่งมันส่งผลมาถึงความกระทบความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวด้วยแต่ว่าในมกราคมนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์ใดๆก็สามารถแสดงความเห็นไว้ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับปีหน้ามกราคม 2564 นี้ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ